สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎราศีพิจิก และก็ราศีมีน คนนี้ใช่คู่แท้หรือยังเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันเลยครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์นี้กับคนณปัจจุบันนี้กับสถานะปัจจุบันนี้นะครับคนคนนี้เขาจะพลิกผันหรือว่ามองสถานการณ์หรือว่าความรักของคุณจะเป็นไปในรักระยะยาวหรือเปล่านะครับคนนี้จะเป็นคู่แท้สำหรับรักที่ยั่งยืนไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงความสัมพันธ์นะครับและความรักของชาวธาตุน้ำนะครับคนนี้เป็นคู่แท้สำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะครับมาฟังคำนายในเซตที่1กันได้เลยครับว่าดวงความรักนะครับและคู่แท้จะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มต้นที่เซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์นะครับและความรักของตัวคุณแล้วมั่นคงมากๆนะครับผมบอกเลยว่าทิศทางความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเมื่อรักใครก็จะรักแบบยั่งยืนนะครับแต่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยมักจะเจอกับคนนิสัยแบบเดียวกันนะครับคิดคล้ายๆกันมีมุมมองคล้ายๆกันความรู้ความรักนะครับหรือว่าประสบการณ์นะครับหรือว่าภาวะความรักแบบเดิมเนี่ย เจอมาแบบคล้ายๆกันนะครับมีความรักคล้ายๆกันนะครับรวมถึงเจอคนนี้เองแล้วเนี่ยมองรักที่ยั่งยืนแบบคล้ายๆกันผมมองว่าแม้ทั้งคู่ในอดีตเนี่ยจะเจอกับความรักอะไรที่มันไม่โอเคมากๆนะครับรวมถึงเคยเจ็บกับความรักมาเยอะนะครับเพราะคนทั้งคู่นิสัยคล้ายๆกันเลยนะครับนะภาวะในอดีตที่เจอมาเนี่ยคล้ายๆกันด้วยเหมือนกันผมมองว่าทั้งคู่เลยเกิดความมั่นคงว่าเมื่อเจอกันแล้วเมื่อคุยกันแล้วเมื่อสานสัมพันธ์กันแล้วเมื่อคบกันแล้วนะเวลานี้จะเป็นรักที่ยั่งยืนในอนาคตนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆให้กับชาวธาตุน้ำนะครับเซตสองครับเป็นไงบ้างนะครับคนนี้ใช่คู่แท้ไหมสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับในเซตสองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าปัญหาในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีมารบกวนความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่บ้างนะครับเพราะชาวธาตุน้ำเองเนี่ยมักจะเจอกับคนที่มีพันธะนะครับก็มีรักในอดีตมีคนรักในอดีตนะครับหรือว่ามีคนในความสัมพันธ์ในอดีตทั้งเขาและตัวคุณเองนะครับก็มีถึงพันธะอะไรที่เกี่ยวข้องกับรักในอดีตเนี่ยค่อนข้างข้องเกี่ยวกับเรื่องคู่ของคุณเนี่ยอยู่เยอะมากๆแต่ผมมองว่าคุณมองข้ามจุดนี้ไปได้นะครับมองข้ามจุดนี้ไปได้พัฒนาต่อจากจุดที่เรามาเริ่มต้นกันได้นะครับรวมถึงภาวะด้านความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยคุณก็มองทิศทางอนาคตอย่างชัดเจนมากๆสำหรับความรักเรื่องในอดีตให้มันจบแค่ในอดีตนะครับคุณเอามาเป็นประสบการณ์เพื่อเรียนรู้กับคนนี้และคุณทั้งคู่คิดเหมือนกันก็เป็นข้อดีและเป็นโชคดีของชาวธาตุน้ำมากๆเมื่อมีสถานะความสัมพันธ์อยู่ณเวลานี้คุณจะเป็นคู่แท้และรักแท้ในอนาคตครับเส้นท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับคนนี้ใช่คู่แท้แล้วหรือยังนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในเส้นท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคุณผมบอกเลยว่าใจแกนหลักสำหรับเนื้อเรื่องหัวข้อนี้เลยเนี่ยคือภาวะกับเรื่องบุคคลเก่านะครับความสัมพันธ์เก่ารักครั้งเก่านะครับหรือว่าประสบการณ์ความรักที่มันเหนื่อยใจสำหรับคุณผมบอกเลยว่าอันนี้นำมาเป็นประสบการณ์สำหรับคู่ของคุณได้แต่อย่าเอามาเป็นปัญหาเอามาเป็นเรื่องที่ต้องสะสางร่วมกันผมมองว่าไม่โอเค มากๆเลยนะครับเพราะเป้าหมายของคุณคือการแต่งงานใหม่การครองรักครั้งใหม่การมองทิศทางกับเรื่องรักระยะยาวการครองคู่แบบจดทะเบียนสมรสหรือการใช้ชีวิตคู่กันแบบจริงจังในอนาคตนะครับผมตอบเลยว่ามันตอบโจทย์สำหรับคุณมากๆอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆนะครับภาวะเก่าๆรักครั้งเก่านะครับหรือว่าประสบการณ์อันเลวร้ายเรื่องกับเรื่องเก่าๆเนี่ยผมมองว่ามันนำมาเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคู่ของคุณได้แต่ไม่ควรเอามาเพื่อให้ทั้งคู่ได้แก้ไขผมมองว่าอันนี้มันจะเกิดปัญหานะครับถามว่าคนนี้จะเป็นรักแท้สำหรับชาวธาตุน้ำแล้วหรือยังผมตอบเลยว่าประสบความสำเร็จและเป็นรักแท้ครับ